สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวตี๋กับเมนูแซ่บๆคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเมนูซาลาเปาครับพี่น้องซาลาเปาหลากสีเลยนะครับพี่น้อง มีหลายไส้ครับพี่น้องครับมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง ลองไส้แรกนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก่อนเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สีสัน รูปร่างหน้าตาแบบว่าน่ารักขนาดครับพี่น้อง มามาลองแกะแล้วก็กินไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง โอ้ใส่หยังน้อนี่ ใส่ครีมครับพี่น้อง อ่ะมาลองชิมไปนำกันครับพี่น้อง อืม แป้งซาลาเปานุ่มขนาดครับพี่น้อง ไส้ครีมครับ หวานกำลังดีครับ เนื้อแป้งก็นุ่มขนาดครับพี่น้อง อืม จับเลยครับพี่น้อง อืม ใส่ต่อไปครับพี่น้อง หน้าเป็ดน้อยครับพี่น้อง สีเหลืองสดใสขนาดครับ อันนี้จะเป็นไส้ อันนี้สิอันนี้จะเป็น ไส้ชาไทยนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาครับ ชาไทย ใส่กำลังหวานกำลังดีนะครับพี่น้อง อืม อืม ความหวานเนี่ย หวานหวานบัวหลายครับพี่น้อง หวานกำลังดีครับ อืม อืม จะจำกันครับพี่น้องครับ อืม ไส้ต่อมาครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นไส้ทุเรียนนะครับพี่น้องสีเขียวสีเหลือง หน้าตาน่ารักขนาดครับพี่น้อง หอมหอมทุเรียนครับพี่น้อง อืม ตัวแป้งนี่ นุ่มนะครับพี่น้อง สำหรับไส้นี่ก็ ไม่ค่อยหวานไปไหนครับพี่น้อง หวานกำลังดีครับพี่น้อง อืม อืมอืม อืม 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 ไส้ต่อมาครับพี่น้อง บรรจุภัณฑ์นะพี่น้องบรรจุภัณฑ์เพื่อใส่ใส่กล่องพลาสติก ดูเรียบร้อยนะครับพี่น้องดูสะอาดสะอ้านครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้ไส้ต่อมาครับพี่น้อง แกะกล่อง นะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นไส้หมูสับไข่เค็มนะครับพี่น้อง อืมรูปหมูน่ารักเลยครับพี่น้อง มา โอ้นี่ครับ ข้างในหมูล้วนๆเลยครับพี่น้อง แล้วก็มีไข่เค็ม มาครับพี่น้องมา มวมไปน้ำกันนะ ใส่หมูสับกระแซ่บครับพี่น้อง เนื้อหมู กับไข่เค็มข้างในนะครับพี่น้อง นุ่มครับพี่น้องนุ่มกำลังดีแล้วครับพี่น้อง อืม รสชาตินี่ กำลังกลมกล่อมเลยนะครับพี่น้อง บ่เค็มนะครับพี่น้อง อืมกลมกล่อมแซ่บครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับกสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเมนูซาลาเปานะครับพี่น้องครับที่มีแบบว่าหลากสีนะครับพี่น้องหลากสีหลากไส้นะครับพี่น้องครับแซ่บๆเลยครับพี่น้องครับนุ่มๆเลยครับพี่น้องแป้งก็นุ่มครับพี่น้อง ใส่กาข้างในก็พอดีกินครับพี่น้องครับแซ่บๆเลยครับพี่น้องกาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวตี๋แหน่เด้อครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวตี๋ Channel ให้แหน่เด้อครับพี่น้องครับกาสำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อแม่พี่น้องนะครับมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะครับพี่น้องเฮงๆรวยๆครับพี่น้องไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ